สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคณิตครูอ้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูจะ มาสอนในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มนั่นเองนะฮะ หลังจากคราวที่แล้วนะครับที่ได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบจำนวนเต็มไปนั้นนะครับ หลายๆคนก็คงทราบกันแล้วว่า เพราะอะไรนะครับลบของลบสี่ จึงมีค่าเท่ากับสี่นะครับ ซึ่งครั้งนั้นครูได้สอนแล้วว่าเราใช้ องค์ความรู้ทางด้านเวกเตอร์นะครับ เข้ามาช่วยในการพิสูจน์ว่าทำไมลบของลบสี่จึงมีค่าเท่ากับสี่นะครับสำหรับวันนี้ครูจะสอนในเรื่องของการคูณจำนวนเต็มก็ยังคงใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเวกเตอร์เข้ามาช่วยในการอธิบายนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับพีชคณิตเล็กๆน้อยๆมาช่วยพิสูจน์อะไรบางอย่าง ให้พวกเราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ นอกจากการมองว่าลบสี่นั้นคือเวกเตอร์นะครับ ที่มีทิศทางไปทางด้านซ้ายสี่หน่วยแล้วนะครับ ลบสี่ครูก็ยังมองว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาคือสี่ คูณกับลบหนึ่งก็ได้นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าสี่คูณลบหนึ่งนี้ก็คือลบหนึ่ง บวกกันทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งเราทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าการที่เรา อย่างเช่นสี่คูณสามนั้นนะครับ ก็คือสามบวกกันสี่ตัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาเราเจอสี่คูณลบหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถแจกออกมาได้ว่าเขาก็คือลบหนึ่งบวกกันสี่ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะมามองเรื่องของเวกเตอร์นะครับ เราจะมีเวกเตอร์ ลบหนึ่งนะครับ ก็คือเวกเตอร์จากตรงนี้นะครับหนึ่งหน่วยมาทางตรงนี้นะครับ ถ้า เรามองกันโดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าเราเอาเวกเตอร์ลบหนึ่งบวกกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ผลลัพธ์ของเขาที่ได้นะครับ เขาก็จะได้เวกเตอร์นะครับ ไปทิศทางทางด้านซ้ายทั้งหมดกี่หน่วยครับ สี่หน่วยนั่นเองนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์นี้ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ลบสี่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวกเตอร์ลบสี่นะครับ กับการใช้ลบหนึ่งบวกกันสี่ตัวเนี่ย จริงๆแล้วก็มีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้คุณสมบัติทั้งหลายเหล่านี้นะครับ เอามาช่วยในการ พิสูจน์นะครับ หรือว่าในช่วยช่วยในการ หาผลคูณของจำนวนเต็มบวกเต็มลบนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นอกจากในเรื่องของเวกเตอร์เหล่านี้แล้วนะครับ ครูอยากจะให้น้องๆทุกคนนะครับ ได้ดูอะไรบางอย่างนะครับ เมื่อกี้เราทำแล้วว่าลบสี่นะครับ มีค่าเท่ากับสี่คูณลบหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับครูครูจะแสดงให้ดูว่าจริงๆแล้วลบหนึ่งคูณสี่นั้นก็มีค่าเท่ากับลบสี่เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เราลองมาดูครับ ครูเอาสี่บวกกับลบหนึ่งคูณสี่นะครับ ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอะไรนะครับ ลองค่อยๆดูกันไป ตัวนี้นะครับสี่นั้นจริงๆแล้วก็คือหนึ่งคูณกับสี่อยู่นั่นเองนะครับ ส่วนตัวลบหนึ่งคูณสี่นะครับ เราก็คงเขียนไว้เหมือนเดิม เราจะรู้ดีอยู่แล้วว่าจำนวนจริงกับการบวกการคูณนั้นมีคุณสมบัติการแจกแจงใช่ไหมครับ เราใช้การแจกแจงหรือที่เราชอบเรียกกันว่าการกระจายเนี่ยใช้บ่อยมากเลยนะครับนี่ตัวนี้ครูจะดึงตัวร่วมนะครับของผลบวกของตัวนี้นะครับก็คือสี่นะครับออกไปข้างนอก ออกไปคูณข้างนอก ซึ่งเราใช้คุณสมบัตินี้กันบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็คือเวลาเราเอาสี่กระจายเข้ามาคูณนะครับ แจกแจงเข้ามาคูณ ผลลัพธ์ก็จะได้แบบเดียวกันกับข้างบนนะครับ คราวนี้นะครับเราจะเห็นว่าตัวหนึ่งบวกกับลบหนึ่งเนี่ยมีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็นศูนย์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นศูนย์คูณสี่มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เกิดอะไรขึ้น หมายความว่าผลลัพธ์ของตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ของการคูณตัวนี้ไปบวกกับสี่แล้วกลายเป็นศูนย์แต่เรารู้ดีอยู่แล้วว่าตัวที่เอาไปบวกกับสี่แล้วกลายเป็นศูนย์นั้น ก็คือสี่บวกกับลบสี่นะครับ ถึงจะมีค่าเท่ากับศูนย์ในทางพีชคณิตเนี่ยเขาพิสูจน์ได้ว่าตัวนี้จะมีได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวลบหนึ่งคูณสี่นั้นจึงมีค่าเท่ากับลบสี่เช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าครูก็จะสรุปได้ว่าตัวลบสี่นั้นมีค่าเท่ากับสี่คูณกับลบหนึ่งแล้วก็ยังเท่ากับลบหนึ่งคูณสี่ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าจำนวนเต็มบวกกับการคูณของเราก็ยังคงมีคุณสมบัติสลับที่นั่นเองนะครับ หรือใครจะไม่ใช้เวกเตอร์ในการอธิบายก็ได้นะครับ ใช้คุณสมบัติการสลับที่ของจำนวนเต็มกับการคูณก็ได้นะครับ คราวนี้นะครับ เราใช้ความรู้ตรงนี้นะครับ เอาไปช่วยอธิบายได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนี้ก่อน ครูอยากหาผลคูณของลบห้านะครับ คูณกับสี่ อ่าครูก็จะได้ออกมาเป็นลบห้านั้นเรารู้ว่าคือลบหนึ่งนะครับ คูณกับห้า คูณกับสี่ใช่ไหมครับเราก็เลือกเอาห้าไปคูณสี่ก่อนนะครับก็มีค่าเป็นลบหนึ่งคูณกับยี่สิบนั่นเองแล้วเราก็รู้ว่าลบหนึ่งคูณยี่สิบก็ต้องเท่ากับลบยี่สิบนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นคำตอบของเรานะครับ อ่าคราวนี้ครูจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ เราจำเป็นต้องรู้นะครับหรือว่า จำเป็นที่ต้องใช้ในการคูณจำนวนเต็มนะครับ ลองสังเกตนะครับครูเอาลบหนึ่ง บวกกับ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยครูสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่าลบหนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับลบหนึ่ง คูณกับลบหนึ่งนะครับอันนี้ครูจะเอาแจกแจงด้านซ้ายนะครับใช้คุณสมบัติแจกแจงด้านซ้ายกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งบวกกับ ลบหนึ่ง นะครับ อันนี้แจกแจงมานะครับใครตามไม่ทันดูตามลูกศรนะครับครูแจกตัวนี้เข้าไปคูณตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นตัวด้านบนนี้นะครับแล้วถ้าเกิดครูแจกตัวนี้ไปคูณตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งก็คือตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เขียนนี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิดอะไร คราวนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้หนึ่งบวกลบหนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งคูณกับศูนย์ ซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับแต่เราทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าลบหนึ่งบวกกับหนึ่งเท่านั้นถึงจะมีค่าเป็นศูนย์ได้นะครับและในทางพีชคณิตบอกว่ามีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นลบหนึ่ง คูณลบหนึ่งนะครับกับหนึ่งจึงมีค่าเท่ากันนะครับเราจึงสรุปได้ว่าลบหนึ่ง คูณกับลบหนึ่งนั้นมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้เราใช้คุณสมบัติของตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยในการ คูณจำนวนเต็มได้ยังไงนะครับอ่ะคราวนี้น้องๆลองดูนะครับ ตัวอย่างที่ครูจะยกขึ้นมานะครับก็คือลบห้านะครับคูณกับลบสี่ นะครับ ครูบอกว่าตัวลบห้าของครูนี้นะครับสามารถแยกมาเป็นลบหนึ่งคูณห้าได้ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันตัวลบสี่ก็แยกมาเป็นลบหนึ่ง คูณสี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ สลับที่นะครับแล้วก็จัดหมวดหมู่ให้เข้าใหม่นะครับกลายเป็นลบหนึ่ง คูณลบหนึ่ง นะครับคูณห้า แล้วก็คูณสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลบลบหนึ่งคูณลบหนึ่งมีค่าเป็นหนึ่งถูกต้องไหมครับแล้วก็คูณห้าคูณสี่นะครับเราจึงได้ผลลัพธ์ออกมาว่ามีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเองนะครับเราสรุปอะไรได้จากตรงนี้ครับอ่าเราลองมาสรุปกันนะครับ สรุปข้อที่หนึ่งนะครับ จำนวนเต็มบวกนะครับจำนวน เต็มบวก คูณจำนวนเต็มบวก ได้เลยครับ ได้เต็มบวกนะครับ อ่าข้อที่สอง จำนวนเต็มลบ คูณจำนวนเต็มบวก ได้อะไรครับ ได้จำนวนเต็มลบนั่นเอง ข้อที่สาม จำนวนเต็มบวก คูณจำนวนเต็มลบ ก็จะได้จำนวนเต็มลบนะครับ ข้อที่สี่นะครับจำนวนเต็มลบ คูณจำนวนเต็มลบ ได้ จำนวนเต็มบวกนะครับ ดังนั้นนะครับจึงมีบางคน ที่ท่องนะครับ เพียงแค่สองประโยคเท่านั้นก็จะสามารถทำการหาผลคูณของจำนวนเต็มได้นั่นหมายความว่าเวลาเขาท่องเขาจะท่องว่าจำนวนที่มีเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันแล้วจะได้ เต็มบวก แต่ถ้าเกิดมีเครื่องหมายต่างกันคูณกันแล้วจะได้เต็มลบนั่นเองนะครับคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างบ้างนะครับ เราอยากหาผลคูณนะครับของลบห้า คูณกับลบสอง คูณกับลบสาม นะครับ วิธีการนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับลบห้าก็คือลบหนึ่ง คูณห้านะครับ คูณกับลบหนึ่ง คูณสอง คูณกับลบหนึ่ง คูณสามนะครับแล้วเราก็จัดตัว ลบหนึ่งขยับมาใกล้ๆกันนะครับเป็นลบหนึ่งคูณลบหนึ่งคูณลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณห้าคูณสองคูณสามนะครับ เราก็จะเห็นว่าลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งคูณลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ ส่วนห้าคูณสองคูณสามก็ได้สามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ข้อนี้จึงออกมาเป็นลบสามสิบนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครั้งหน้าครูจะสอนในเรื่องของการหารจำนวนเต็มนั่นเองนะครับ อย่าพลาดเชียวนะครับ ใครชอบให้กดติดตาม กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ